สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถมาส่งลูกค้าอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นจ้าลูกค้าเลือกเป็นตัวเพลา6ล้อบ่ดั้มค่ะคันนี้จะใส่รางน้ำหนาซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทจ้าคันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร90จ้ายาวอยู่ที่3เมตร50จ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง เปิดได้3ด้านจ้าคันนี้ก็จะล่าวบนสามารถถอดออกได้ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้าด้านในเป็นกระบะ สีน้ำเงินจ้าถ้าเกิด FC คนใดสนใจก็สามารถจองกับช่างบอยได้จ้าเบอร์โทรช่างบอย 062-341-7441 ค่ะคันนี้ก็จะเป็นกระทะขอบ 16จ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้ง4เส้นจ้า ของอู่ช่างบอยก็จะมีผานขุดมันกับกระบะปลูกไว้ให้ ลูกค้าเลือกไว้อีก2รายการจ้า ถ้าเกิด FC ท่านใดยังบ่มีสามารถสั่งนำช่างบอยได้เด้อจ้า เปิดด้านข้างได้ตามคลิปวิดีโอที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นบ่ดั้มเด้อจ้าเดี๋ยวพาเบิ่งด้านท้าย นี่ค่ะด้านท้ายรุ่นบ่ดั้มก็จะเปิดลงด้านล่างแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ คันนี้ส่งเสร็จแล้วก็ช่างบอยก็จะส่งตัว รุ่นไฮดรอลิกค่ะ จะส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นจ้ากำลังผลิตอยู่จ้า อันนี้เป็นด้านหน้านะคะช่างบอยก็จะมีบันไดสองฝั่งค่ะแล้วก็มีหมวกด้านบนไว้ถ้าวางของหรือว่านั่งได้ค่ะก็จะเฮ็ดกล่องเครื่องมือแบบนี้ไปให้ทุกคันค่ะ นี่ค่ะก็ตรงข้อนี่ก็จะซับดามให้ค่ะเพิ่มความแข็งแรงค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวช่างบอยให้เบิ่งข้างล่างอันนี้ถ้าเป็นรุ่นเพลา6ล้อนี่ค่ะตรงโตตรงนี่อ่ะจะใส่รางน้ำหนา3ทั้งคันนะคะช่วงล่างแข็งแน่นอนแล้วก็จะดามให้นี่ค่ะ แบบนี้ค้ำให้แบบนี้ดามหัวดามท้ายให้แข็งแรงแน่นอนจ้า ขาตั้งกันนี่ก็จะเป็นแบบ เกลียวปรับหมุนขึ้นหมุนลงได้ค่ะบ่ต้องยกมันหนัก นี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะคันนี้ก็จะใส่มันสำปะหลังได้ประมาณเที่ยวละ5 ตันค่ะ หรือว่าถ้ายัดได้ก็สิ5 ตันกว่านี่ค่ะถ้าเต็มคอก ถ้าเกิดอยากได้สั้นหรือว่ายาวกว่านี้ก็สามารถสั่งได้เด้อจ้าของช่างบอยนี่สามารถผลิตได้ทุกแบบจ้า ขายดีสุดก็จะเป็น รุ่นตัวน้อยค่ะดำมือเพลากระบะค่ะราคามันก็จะบ่แพงค่ะแล้วก็รุ่นไฮดรอลิกปีนี้ก็ยอดจองก็ค่อนข้างหลายคือกันจ้า ของอู่ช่างบอยถ้าสั่งนำแล้วช่างบอยก็จะดูแลหลังการขายให้ค่ะ ในเรื่องของเพลาแล้วก็เรื่องของโครงสร้าง ถ้ามีปัญหาอีหยังก็สามารถโทรหาช่างได้ตลอดเวลาจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าค่ะ